สวัสดีทุกท่านอย่างเป็นทางการนะคะ วันนี้มากันหลายท่านมากเลย ขอบคุณที่เป็นกำลังใจนะคะ อยากแนะนำตัวก่อนค่ะ ชื่ออาทิตยาอาจบุรินค่ะ ผู้จัดการ MT4/32 ค่ะ และก็เป็นสำนักงาน TA ที่มีเจ้าหน้าที่เคลม standby ค่ะ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสตูลค่ะ ปัจจุบันก็มีหน้าร้านค่ะ เกี่ยวกับ ร้านขายแบตเตอรี่ค่ะ เราบริการและก็ติดตั้งแบตเตอรี่รถยนต์ค่ะสำหรับ ประวัติการศึกษาค่ะ จบปริญญาตรีค่ะ คณะศึกษาศาสตร์ค่ะ สาขาวิชาเอกเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษาค่ะ ที่มหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตสงขลาค่ะ และก็สำเร็จปริญญาโทค่ะ คณะเศรษฐศาสตร์และบริหารธุรกิจค่ะ สาขาวิชาการจัดการธุรกิจ จบปริญญาตรีค่ะ ก็เข้าสู่ระบบมนุษย์เงินเดือนเหมือนกับคนทั่วไปอะค่ะ เป็นคุณครูค่ะ สอนสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจค่ะสำหรับเส้นทางที่เริ่มเข้ามาค่ะ ตอนเมื่อ 5 ปีก่อนนะคะ ย้อนกลับไป เริ่มที่จะ อยากจะพาตัวเองออกมาจากระบบเงินเดือนเนาะมนุษย์เงินเดือนอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะทำธุรกิจส่วนตัวมามองแล้วก็คิดว่าจะเปิดร้านแบตเตอรี่ค่ะ ตอนนั้นยังไม่เปิดค่ะ แต่คราวนี้มันจะมีเรื่องของ ทำเลค่าเช่าที่มันค่อนข้างจะสูงอะค่ะ ก็เลยทำให้เรามองว่านอกจากขายแบตเตอรี่แล้วเนี่ยค่ะ เราควรจะ มีสินค้าอื่นๆมีบริการอื่นๆมา support ลูกค้าเพื่อที่จะได้ มาช่วยในรายได้เสริมเนี่ยค่ะ มาช่วยในเรื่องของค่าเช่าร้านค่ะ แล้วก็จุดเริ่มต้นค่ะ ก็คือเริ่มต้นจากแบนเนอร์ Facebook ของผู้อำนวยการอาวุโสคุณศิระทองคำค่ะในขณะนั้นเขาบอกว่า ฟรีแฟรนไชส์ค่ะ แล้วก็ขายพรบต่อทะเบียนรถค่ะ ตอนนั้นได้เห็นแล้วก็เราเก็บข้อมูลได้แค่นี้ค่ะว่ามันทำแค่นี้ยังไม่ได้โฟกัสเรื่องของประกันรถยนต์นะคะ ก็ทำให้มองว่ามันเป็นสินค้าที่เกี่ยวกับ automotive เนาะเกี่ยวกับ ยานยนต์อย่างเงี้ยการตัดสินใจในครั้งแรกเลยนะคะ มันสมัครฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เป็นการลดความเสี่ยงของเงินในกระเป๋าเราอะค่ะทำให้การตัดสินใจนั้นง่ายขึ้น ค่ะ ส่วนเรื่องของผู้นำที่อยู่ไกลนะคะ จริงๆแล้วตอนที่ตัดสินใจนะตอนนั้นเลยอะค่ะ เราไม่รู้ว่ามันต้องเรียนรู้กันมากมาย เพียงแต่ว่าเข้าใจว่าเป็นเรื่องของแฟรนไชส์แล้วบริษัทอะค่ะจะเป็นคนที่ให้ข้อมูลความรู้เราเอง ค่ะ เข้าใจว่าอย่างนั้นค่ะ แต่ว่าเรื่องของปัจจุบันเนี่ยค่ะ มันก็เปลี่ยนไปมาก นะคะเปลี่ยนไปเรื่อยๆก็คือทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ใกล้หรือว่าอยู่ไกลเนี่ยค่ะเราสามารถที่จะ engage ในเรื่องของข้อมูลนะคะเราเข้าถึงข้อมูลได้เหมือนกันแล้วค่ะเพราะว่ามันเรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็มีสื่อต่างๆแล้วอีกอย่างนึงค่ะในเรื่องของข้อมูลนะคะเดี๋ยวนี้มันรวดเร็วมันทันทีค่ะนอกจากผู้นำแล้วนะคะเรายังมีเรื่องของนอกจากแม่ทีมนอกจากผู้นำค่ะพี่ๆเพื่อนๆในแวดวงการเดียวกันเนี่ยค่ะเป็นเรียกว่าเป็นคนเสริมแล้วก็ผลักดันให้เรา มีความสำเร็จขึ้นมาถึงจุดนี้ค่ะวันนั้นมันวันที่เราไปอบรมสำนักงานกันนะคะมีความวุ่นวายมากเนื่องจากว่า พอไปอบรม GA ใช่ไหมคะแล้วผอ.บอกว่าเดี๋ยวจะมีให้ไปสอบใบอนุญาตเนี่ยค่ะโดยที่เราไม่รู้เรื่องราวนะคะที่เราไม่มีการเตรียมพร้อมมาก่อนแต่ว่าเรื่องของข้อสอบอย่างเงี้ยเราอ่านอยู่แล้วเรามีอยู่แล้วแต่ว่าไม่ได้ตั้งใจว่าจะไปสอบก็เลย ที่ทีแรกบอกว่าให้ไปตรงนั้นตรงนี้ใช่ไหมคะเราก็ไปกันที่ไปกันเช้าเราต่างจังหวัดอะเนาะเราก็ไปกันเช้ากลัวว่าจะไม่ทันก็ไปนั่งรอที่สมาคมนั้นก็จำไม่ได้ละ ปรากฏว่านั่งรอจนถึง10 โมงอะค่ะคนเต็มก็ไม่ได้สอบ ใช่ก็เลยต้องกลับสตูลค่ะก็โดยส่วนตัวนะคะครอบครัว ก็จะเป็นครอบครัวธุรกิจอะค่ะอย่างพี่ๆน้องๆเนี่ย ไม่มีใครที่แบบทำงานประจำทุกคนเนี่ย มีธุรกิจของตัวเองหมดเลยหนูน่านะคะน่าจะได้ซึมซับมาจากตรงนั้นในเรื่องของการลุยการทำอะไรแล้วอาจจะต้องลงทุนบ้างอาจจะต้องไกลบ้างต้องเดินทางต้องออกแรงบ้างอย่างเงี้ยค่ะในส่วนของการทำ มิตรแท้เต็มตัวค่ะก็มีความเชื่อมั่นว่าถ้าเราทำอะไรเนี่ยค่ะเราก็ต้องสู้มันถึงจะ work ค่ะอย่างถ้าเราก็กล้ากลัวเนี่ยค่ะมันก็ ไปไม่ถึงไหนแน่นอนค่ะ ส่วนตัวแล้วค่ะการเริ่มเข้ามาในธุรกิจมิตรแท้ค่ะเริ่มจากเปิดสำนักงานก่อนแล้วกลับมาขายแล้วก็ขยายงานตามมาค่ะการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจมาก่อนที่เสร็จแล้วนะคะเราจะมีสองช่องทางค่ะ ถ้าเป็นในพื้นที่จังหวัดสตูลเลยเนี่ยค่ะส่วนใหญ่ลูกค้าจะ walk in จะออฟไลน์แล้วก็มีก็เตรียมค่ะเตรียมหน้าร้านเตรียมสำนักงานไว้คอยให้บริการ แต่ว่าเป็นเรื่องแปลกค่ะ80กว่าเลยค่ะกว่า 80% เนี่ยมาจากออนไลน์ ค่ะเราใช้เรื่องของระบบออนไลน์เข้ามาค่ะไม่ว่าจะเป็นลูกค้าไม่ว่าจะเป็นตัวแทนนะคะทุกวันนี้ค่ะเรื่องของขนาดของจังหวัดค่ะมันไม่ใช่ข้อจำกัดของ การทำธุรกิจมันไม่ใช่ข้อจำกัดของการเติบโตใดๆค่ะ เรามีทั้ง ในเรื่องของตัวแทนนะคะต่างภูมิภาคค่ะอย่างมุกดาหารอย่างที่เมย์เนี่ยก็สุไหงโกลกซึ่งก็ไกลๆกันทั้งนั้นเลยค่ะไม่ได้มีเรื่องข้อจำกัด ก็สรุปว่าเราใช้เรื่องของออนไลน์มันไร้ขอบเขตจริงๆค่ะการที่เราต้องรับผิดชอบต่อสังคมเลยนะคะที่ทุกวันนี้ค่ะเป็นเรื่องที่สำคัญซึ่ง สื่อออนไลน์ปัจจุบันเราใช้แทบจะฟรีอะค่ะแต่ว่าบางคนเนี่ยก็ไม่ได้ดูแลกันเราต้องทนุถนอมกันที่ในสังคมเนี่ยค่ะเป็นที่มาว่าเวลาเราโพสอะไรเนี่ยค่ะต้องระมัดระวังอย่างเช่นเรื่องของพวก fake news พวกของคลิปหรือว่ารูปภาพไม่เหมาะสมหรือว่าคำพูดคำจาเรื่องของการบูลลี่ message กันอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือเราต้องตัดเลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการทำลายเนาะเป็นไปในเชิงที่เราไม่สร้างสรรค์มากกว่าค่ะ แล้วก็มันจะส่งผลต่อภาพลักษณ์ของเราด้วยส่วนเรื่องของไอเดียค่ะหลักๆเนี่ยเวลาจะโพสต์นะคะ จะเป็นคนสังเกตว่าสังคมโลกปัจจุบันโลกของความเป็นจริงค่ะข้างบ้านเราในครอบครัวเราหรือว่าใกล้ตัวนี่ค่ะ บนโลกความเป็นจริงเนี่ยเรากำลังสนใจอะไรกันอยู่ เรากลัวอะไรหรือว่าเราคิดเห็นยังไงเรารู้สึกยังไง ใครชอบอะไรแบบไหนเนี่ยค่ะเราก็หยิบยกมาที่เพราะว่ามันเป็นเรื่องของพฤติกรรมที่เราสังเกตได้อะค่ะอย่างการตลาดนะคะหลักๆเนี่ยเราก็ จะติดตาม คือใน Facebook จริงๆอ่ะเรื่องของชาวบ้านมันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะเอาจริงๆนะคะแต่ว่าเราจะติดตามเรื่องของข่าวใหม่ๆเรื่องของการตลาดเนี่ยค่ะอย่างเว็บที่น่าสนใจอะค่ะพวก KFC พวก McDonald's พวกเมเจอร์อย่างเงี้ยเขาจะมีการตลาด มีเรื่องของข้อความเรื่องของคอนเทนต์ที่น่าสนใจค่ะก็ลองไปติดตามดูค่ะ ทุกคนมีเรื่องยากของตัวเองค่ะพี่ตุ้มตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยเราอย่างเช่น ง่ายๆเลยเด็กอนุบาลอย่างลูกๆอย่างเงี้ยค่ะการบ้านไม่เสร็จเนี่ยก็ยากแล้วก็เป็นความล้มเหลวของเขาแล้วค่ะแต่คราวนี้ค่ะเราจะแก้ไขยังไงส่วนตัวหนูเนี่ยค่ะเวลาเราเจอเรื่องที่ยากเราล้มเหลวค่ะอย่างแรกเลยก็คือเราต้องยอมรับนะพี่เรายอมรับก่อนว่าเราล้มเหลวค่ะรู้สึกให้ไวแล้วก็รีบแก้ไขอะค่ะแก้ไขนี้เราต้องแก้ไขที่ตัวเองอะค่ะไม่ได้ ไปโทษคนอื่นแต่ถ้าเรามองเรื่องของคนอื่น เราโทษคนอื่นอย่างเงี้ยเราแก้ตัวเราไม่ได้แก้ไขค่ะและก็ หาวิธีใหม่ๆค่ะหาวิธีปรับเปลี่ยนค่ะก็ถ้าไม่ไหวจริงๆค่ะเราก็ต้องลบและต้องดีไปทำสิ่งอื่นแทนนะคะ ก็จะบอกตัวเองว่าดูก่อนนะว่าไหวไหมลองทำซิแก้ได้หรือเปล่าถ้าแก้ไม่ได้ก็จะไม่ได้ฝืนนะคะเพราะว่ายิ่งฝืนเนี่ยค่ะมันจะยิ่งแย่เรายิ่งแก้ก็จะยิ่งแพ้ค่ะเรื่องของปัญหาการขายเนี่ยค่ะหลายๆครั้งแรกๆเลยค่ะเราออกไปแล้วรู้สึกว่า ปิดการขายไม่ได้พี่ก็กลายเป็นเรื่องยากแล้วก็ ปิดการขายไม่ได้แล้วก็มาสงสัยเอ๊ะทำไมมันไม่ซื้อวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแก้ไขยังไงก็กลับมาก็รู้ว่า เมื่อกี้เขาต้องการอะไรแล้วก็กลับมาดูอะค่ะว่าต้องการอะไรแล้วกลับมาปรึกษาทีมปรึกษาแม่ทีมในหลังครั้งก็มาเมาส์อะค่ะว่าเอ๊ะอย่างนี้อย่างเงี้ยมันมีปัญหามันเป็นปัญหาก็ปรึกษาแล้วก็หาทางแก้ค่ะ แล้วก็ครั้งต่อไปก็ต้องลุยใหม่ที่เราไม่จบนอกจากได้การขายแล้วยังมีเรื่องของการสร้างทีมค่ะทุกวันนี้ค่ะเรามี ทีมงานที่หลากหลายค่ะหลากหลายอาชีพหลากหลายที่มาต่างจังหวัดกันแล้วก็หลากหลายบทบาทแต่ละคนเนี่ยค่ะ มีความยากของตัวเองอย่างที่บอกแล้วก็ บางคนก็ทำอาชีพต่างๆกันไปนะคะเรื่องของทัศนคติเนี่ยที่แตกต่างกัน การรวมตัว อันนี้ยากค่ะเรื่องของ การรวมตัวเรื่องของการที่จะมา upskill มา reskill ใหม่ๆเนี่ยค่ะเป็นไปได้ยากที่ เอานี้เวลาเราจะแก้ไขยังไงเนี่ยค่ะ สุดท้ายณวันนี้ค่ะเราก็ต้องแก้ไขกันไปทีละเปราะที่เราทำได้แค่นี้อย่างเช่นว่ามีปัญหา เรื่องอะไร ลูกค้าประสบพบเจออะไรมาแล้วก็ตัวแทนก็เข้ามาปรึกษาก็แก้กันไปทีละเปราะอะค่ะ เรื่องของเป้าหมายนะคะหลายคนมองว่ามันแบบนี้ค่ะหลายคนบอกว่ามากคนเนี่ยค่ะมากความแต่ส่วนตัวเนี่ยหนูคิดว่ามากคนมากวาสนาที่ ค่ะทุกวันนี้ค่ะเราต้อง ตระหนักว่ามันต้องยอมรับนะคะว่าไม่มีใครที่เก่งได้คนเดียว เราต้องลิงก์นะคะเราต้อง connection และเราก็ต้องทีมเวิร์คค่ะก็พยายามที่จะสร้างทีมค่ะเพราะว่ามันเป็นกลไกที่แข็งแรงนะคะเชื่อว่าไม่ว่าเราจะเกิดวิกฤตขึ้นอีกกี่ครั้งคำว่า connection อย่างเงี้ยค่ะมันจะแข็งแรงแล้วก็พาเรารอดค่ะสำหรับ วิธีการนะคะปัจจุบันก็ที่ทำอยู่ค่ะก็พยายามที่จะสร้างอาชีพค่ะสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับคนอื่นๆค่ะทำให้ตัวแทนของเราเนี่ยสามารถจะขายได้บริหารเป็นค่ะและก็ที่สำคัญก็คือต้องมีคุณภาพและเขาต้องปลอดภัยด้วยอย่างเงี้ยค่ะบางทีขายไปแล้วลูกค้ามาด่าก็ไม่ใช่ค่ะสิ่งสำคัญเนี่ยเราก็ต้อง เรียนรู้ไปพร้อมกันอย่างไม่หยุดนิ่งค่ะ
เมื่อกี้อะค่ะพี่ตุ้มบอกว่าเรื่องของค้าปลีกค้าส่งเนี่ยค่ะ ปัจจุบันเนี่ยค่ะด้วยวิกฤตอย่างนี้ค่ะที่มันทำให้พฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนไปค่ะต่อไปเนี่ย คนที่จะมาเป็นคู่แข่งเราอะค่ะมันไม่ใช่โบรกเกอร์อะไรใหญ่ๆนะพี่แต่ว่าคู่แข่งของเราเนี่ยเขาจะเป็นลูกค้าของเราถ้าหากว่าเราไม่ทำการ ค้าอะไรนะคะปลีกไว้ก่อนถ้าเราไม่มัดใจไว้ก่อนไม่เอามาเป็นตัวแทนไม่มาเป็น partner ไม่มาเป็นคู่ค้ากันก่อนเนี่ยค่ะต่อไปลูกค้าเหล่านี้การันตีได้เลยว่าจะมาเป็นคู่แข่งเราแน่นอนค่ะ ใช่ก็อยากจะขอฝากตรงนี้ค่ะพี่เราเน้นในเรื่องของ connection ไว้ก่อนจะดีกว่าค่ะ ขอบคุณค่ะ